สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิสุทธิ์ชนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำอินทผลัมแห้ง นะในฉบับที่ ครบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาต แนะนำทีมงานของผมนะครับ คนแรกชื่ออะไรครับ คนที่สอง
ขวัญครับ
คนที่สามครับ
ทีเคครับ
คนสุดท้ายนะครับ
นานาค่ะ
น้องมนานะครับเอาละครับวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำการทำอินทผลัมผลแห้ง นะครับ ผมจะ ใช้วิธีการต้มนะครับ ซึ่งเหมาะสมที่สุดกับ ในเวลานี้นะครับกับอากาศที่ร้อนชื้นในเมืองไทย นะครับ เพราะว่าอินทผลัม เมื่อถึง ระยะที่เรียกว่า callus stage นะครับผลมาแล้วก็จะทำให้ผลแตก นะครับ แล้วก็เน่า ร่วงเสียหาย ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยเก็บรักษาอินทผลัมไว้ให้ สามารถรับประทานได้ก็คือการนำมาทำแห้งนั่นเองนะครับ ขอแนะนำนะครับ วัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในการ ทำอินทผลัมแห้งนะครับ ก็จะมีหนึ่งก็คือเกลือนะครับ salt นะครับ อย่างที่สองก็คือ acetic acid หรือน้ำส้มสายชูนะครับ กับบางยี่ห้อเลยนะครับ น้ำส้มสายชู หกเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อย่างที่สามก็คือ น้ำ นะครับ น้ำดื่มนะครับ เป็นน้ำที่สะอาดสำหรับดื่ม และอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ขาดก็คืออินทผลัมผลสดนะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้อินทผลัมพันธุ์เด็กเล็ดหนัวนะครับ หรือบางท่านอาจจะออกเสียงว่าเด็กเล็ดหนัวนะครับ วันนี้พันธุ์ผลแห้งโดยเฉพาะนะครับ สำหรับนี่นะครับเป็นอินทผลัม พันธุ์ทานผลสดนะครับ ซึ่งเอามาทำ แห้งแล้วก็รสชาติดีนะครับ รสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้เลย เอาละครับวิธีวิธีทำ ไม่ยากนะครับ เพียงแต่เรา นี่นะครับ ต้มน้ำให้เดือด วันนี้ผมจะสาธิตโดยใช้น้ำเพียงแค่หนึ่งลิตรนะครับ น้ำหนึ่งลิตร จากนั้น ในน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เมื่อน้ำเดือด เราเติมเกลือลงไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้น ให้เราเติมน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ หรือ acetic acid นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ จากนั้นง่ายนิดเดียวครับ เราจะนำอินทผลัม ผลสดนะครับ มาทำการต้ม เด็กๆครับ เราจะต้องต้มนานแค่ไหนครับ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เรานับพร้อมกันครับ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty ครับครบแล้วนะครับ เราเราเรียกว่าต้มเพียงแค่ยี่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับ อย่าต้มนานเกินนี้นะครับ หลังจากที่เราต้มแล้วนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ วินาที เราก็มานำวางนะครับ ใส่ภาชนะ ให้คลายความร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สก่อนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปตากแดดหรือว่าผึ่งแดดนะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันนะครับ เจ็ดถึงสิบสอง วัน แล้วแต่อากาศนะครับ ในพื้นที่ที่เราตากไม่ควรที่จะมีความชื้นมาจากด้านล่างนะครับ ก็วันไหนที่แดดแรงๆนะครับ ก็จะสามารถทำให้ผลนะครับ แห้งได้เร็วนะครับ ดังนั้นนี่คือผลอินทผลัมใช้เวลา สิบ วันนะครับ หลังจากที่ทำการตากแห้งแล้ว เราก็นำไปใส่กล่องนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะเพื่อที่จะนำไปรับประทานนะครับ ในเวลาที่ต้องการดูดูเนื้อเนื้อผลนะครับ ดูเนื้อของผล นี่นะครับ เนื้อหวานฉ่ำนะครับ ครับสำหรับในวันนี้ การนำเสนอวิธีทำอินทผลัมแห้งในประเทศไทยนะครับวันนี้นำเสนอพันธุ์เล็กเล็ดนูที่เราได้ทำแนะนำวิธีการไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทาง Facebook นะครับ ท่านสามารถติดตามรับชมแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่ Facebook นะครับ Date Palm Planting หรือว่าเพจปลูกอินทผลัมนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ